ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ มัสยิดเป็นสถานที่สำคัญของชาวมุสลิม ที่สร้างเพื่อปฏิบัติตามพิธีกรรมของศาสนา แต่ใครจะไปรู้ว่าในจังหวัดนราธิวาส มัสยิดยังเป็นที่สอนหนังสือให้แก่เด็กชาวมุสลิมด้วยครับ มัสยิดมูฮัมมาดียะห์ตั้งอยู่ในหมู่บ้านกูเว จังหวัดนราธิวาส และจัดตั้งเป็นโรงเรียนเพื่อสอนหนังสือให้กับเด็กมุสลิมในพื้นที่ กลุ่มนักศึกษาจิตอาสา พร้อมกับกลุ่มทหาร เข้ามาสนับสนุนการสอนภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ นอกจากเด็กๆจะได้ความรู้แล้ว ยังได้ตรวจสุขภาพฟรี และมีการปรับปรุงโรงเรียนจากสภาพทรุดโทรมของโรงเรียนตาดีกา มัสยิดมูฮัมมาดียะห์ให้สวยงามขึ้นอีกครั้งครับ
ขอขอบคุณที่หน่วยทหารและ หน่วยอาสาสมัครที่มา ปรับปรุง โรงเรียนตาดิกาให้เสร็จแล้วเพื่อให้เด็กๆในหมู่บ้านได้เรียน ให้สำเร็จในการเรียนรู้ฉะนั้นคงไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากขอบคุณที่หน่วยงาน มาสนับสนุนในวันนี้นะครับ
วัตถุประสงค์ก็คือต้องการเชื่อมความสัมพันธ์ สร้างความเป็นกันเอง สร้างความเข้าใจ ระหว่างหน่วยทหารกับประชาชนในพื้นที่ ระหว่างประชาชนที่เป็นมุสลิม กับประชาชนชาวพุทธที่อยู่ในพื้นที่เป็นงานสร้างความสัมพันธ์อย่างน้อยๆในเรื่องของการสร้างความเข้าใจ ซึ่งมันจะสามารถพัฒนาต่อไปได้นะครับ
การศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นการร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ที่สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนมีการศึกษาจึงเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งจะส่งผลให้มีบุคลากรที่ดีในอนาคต เด็กชายมังคเลศหมัดยันผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิดเด็กทำรายงานครับ